เทพแท้ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 25 กันยายนนะฮะ 2568 นะครับ วันนี้ก็ฤกษ์ดีนะปล่อยทีเดียว 2 คันเลยนะฮะ ก็จะมี PCX 160 ABS นะกับ เวฟ 110 ล้อแม็กสีน้ำเงินนะ สองรุ่นนี้ราคาต่างกันอยู่ที่ 56,000 บาทนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเลือกคันไหนดีนะครับ ตัวนี้ 47,900 นะฮะ ส่วน PCX 13,900 นะครับ ตัวนี้ก็ขับขึ้นด้วยโซ่สเตอร์นะฮะ ก็เป็นระบบเกียร์นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ออโต้นะครับ นี่ฮะ คันนี้ก็จะเป็นลูกค้า ของเวฟ110นะฮะ เพื่อนๆพี่ๆเลือกใช้งานแบบไหนนะฮะ Honda PCX ก็ 13,900 นะฮะ ส่วนเวฟ110 47,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะ ท็อปแนะนำลูกค้าด้วย นี่ครับ คันสีน้ำเงินนะ คันสีน้ำเงินนี่ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นายช่างของเราก็กำลัง แนะนำก่อนส่งมอบลูกค้านะฮะนี่ฮะ ลูกค้าของเรา ก็ครั้งแรกนะฮะก็ถ่ายน้ำมันเครื่องที่ 1,000 กิโลนะฮะพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะฮะ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะ 30,000 กิโลเมตรนะฮะ นี่ฮะเจ้าของรถ สำหรับท่านใดที่ชอบแบบออโต้ก็แนะนำตัวนี้เลยนะฮะ Honda PCX 160 นะฮะ นี่ฮะตัว ABS ก็สวยนะฮะสีเทานี่สวยมากนะครับ อันนี้ก็ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เราส่งมอบลูกค้านะครับ คันนี้ 13,900 นะฮะเงินผ่อนนี่เครดิตดีก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 5,900 บาทนะครับ เงินผ่อนเครดิตดีดาวเริ่มต้นอยู่ 5,900 นะสำหรับ Honda PCX นะฮะส่วนเวฟ110 เครดิตดีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาทนะครับออกรถได้เลยค่างวด 1,705 บาทนะครับ สำหรับเงินผ่อนนะฮะ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ เวฟ110 เงินสด 47,900 นะ เงินผ่อนเครดิตดีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาทนะครับค่างวด 1,705 บาท 48 งวดนะครับ บัตรใบเดียวออกได้เลยนะฮะ ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะ ส่วน PCX ก็ 5,900 นะครับ เครดิตดีนะครับนี่ฮะ แต่ที่ขายดีนะในเขต จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะที่ร้านก็จะเป็นเวฟ110นะฮะที่ขายดีมากนะฮะ เพราะว่าแถวนี้ก็อาชีพทำนานะฮะก็เอาไว้ไปสวนไปไร่ไว้ขับ นะฮะ ก็จะเป็นเวฟ110ที่ขายดีนะคันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้าไม่ใส่กันลายนะครับ คันนี้ลูกค้าจ่ายแค่100 เดียวนะครับออกรถได้เลยนะเพราะว่า คุณพี่แกเครดิตดีนะฮะ แก ประกอบอาชีพ ทำนาก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ดาวน์ 5,900 นะครับ หรือว่าจะเลือกซื้อเป็นเงินสดก็ได้นะมีลูกค้ามาแล้วนะสำหรับลูกค้า Honda PCX นะฮะ เงินสด 13,900 นะฮะเงินผ่อนก็ 5,900 นะครับส่วนเวฟ110 เงินสด 47,900 นะฮะเงินผ่อนดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ ก็ราคาต่างกันนะฮะเลือกใช้งานแบบไหน ถ้าแบบเกียร์เน้นประหยัดน้ำมันก็แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบเกียร์นี่ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ประหยัดน้ำมันเหมือนกันก็จะเป็น Honda Wave 125 นะครับ ตัวนั้นก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะฮะ 71.4 นะส่วน 110 นี่ 76 นะครับ ได้ฤกษ์กี่โมงครับพี่
10 โมง 9 นาที
10 โมง 9 นาที ใกล้ยัง
นี่มัน9:40
อันนี้ลูกค้า PCX นะครับ 9 โมง 41คันนี้ลูกค้าเอาฤกษ์10นะฮะ10 โมง วันนี้ก็ฤกษ์ดีนะฮะ ลูกค้ามาทีเดียว2คันเลยนะครับ
เลือกหมวกเนาะ เลือก ของ
อันนี้ฮะเจ้าของรถ PCX ส่วนตานะกับคุณพี่นี่ก็จะเป็นเจ้าของเวฟ110นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ คุณตาแล้วก็คุณพี่แล้วก็น้องผู้หญิงมากๆนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับสำหรับคนในพื้นที่นี่สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนเลยนะฮะ เงินสดนะเวฟ110ก็ 47,900 รวมจดทะเบียนนะฮะเงินผ่อนก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่100 บาทนะครับเครดิตดีนี่จ่าย100 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่อยากจะแนะนำนะก็จะเป็น Honda Wave 125 ตัวเก่านะฮะ ตัวเก่าตอนนี้ที่ร้านเหลืออยู่สีเขียวกับสีดำนะฮะ ตอนนี้ราคาอยู่ 58,200 นะฮะสำหรับเวฟ125นี่ฮะ ถ้าตัว 2026 นี่ 64,000 นะครับเดี๋ยวถ่ายรูป สำหรับไลน์นี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปลูกค้าก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ